สวัสดีค่ะ Little Chef เลียมาแล้วค่ะ วันนี้ลียาจะมาทำโอยาโกด้ง มีข้าว มีสะโพกไก่ ไข่ไก่ของหัวใหญ่ เห็ดชิเมจิ ต้นหอม มีพริกไทย มีเกลือ น้ำ น้ำซุปเข้มข้น yamamori หมักไก่ใส่พริกไทยกับเกลือคลุกให้เข้ากันด้วยค่ะ ใส่น้ำในกระทะค่ะ เพื่อนเพื่อนเอาวันกระทะร้อนนะคะ ใส่น้ำซุปเข้มข้น3 ทางเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะให้คุณแม่ช่วยด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เห็ดชิเมจิ ตามด้วยสะโพกไก่ คนให้เข้ากันค่ะ ตอกไข่เลยนะคะ ตอกไฟ2ฟองนะคะ ตีไข่ให้มันเข้ากันค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะถ่ายรูป ต่อไปใส่ต้นหอม โอยาโกะด้งเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ